นะครับก่อนจากกันไปนะครับศึกมีอะไรจะฝากยูทไว้ไหมอะไรอย่างงี้นะครับอ่ะโอเคบาย <coughs> อ้าว
ไม่เพิ่งเสียบหูฟัง
อ้าว อ๋อ วัดไปครับ
ไม่พูดอะไรอ่ะก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันค่ะที่ อยู่เป็นเพื่อนกันมาเฝ้าพี่มอยอะไรก็ รอพี่มอยก็ มาคุย ด้วยกันตลอดอะไรอย่างนี้ขอบคุณพี่มอยมากๆที่
อืม
พี่มอยเป็นหัวหน้าที่ดีคนหนึ่งอะค่ะ
กูเป็นหัวหน้าที่ดีเว้ยนี่โคตรซึ้งเลยนะ
ถึง
กูไม่เคยทำอะไรเลยนะ
หน้าข้างนอก ถึงข้างนอกพี่มอยเออจะด่าแบบไหนว่าให้อยู่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆหลังไมค์พี่มอยก็แบบไม่เคยว่าอะไรมาอย่างเงี้ย
ครับอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ขยี้ตาทำไม
แต่มอสไมล์เดี๋ยว ก่อนจากกันไปเดี๋ยวซื้อไมค์ให้ใหม่อะปะ นะครับ
ก็เฮีย้จะซื้อให้ตั้งแต่วันเกิดแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ เออเฮ้ย เอาโอเคครับก่อนมาฝากยุทธหน่อยนิดนึงป่ะไม่ได้เจอกันแล้ว
ก็อย่าเกรียนแล้วกันค่ะมอดใหม่คือมอดทุกคนทำงานเหนื่อยมากแบบอยู่เป็นพันๆคนมันมีที่พลาดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
เราเป็นผู้หญิงอะเนาะให้เกียรติบ้างน้องยังเด็กอยู่แบบเพิ่งมาทำงานใหม่ๆแบบ
อืม
อย่าเกรียนเยอะสงสารน้องแบบเป็นมอดพี่มอยทำงานทุกอย่างนะพี่มอยไม่ทำอะไรเลยนอกจากขึ้นไมค์
ครับ แย่จัง
<laughs> ฉะนั้นมอดเหนื่อยมากจริงๆ
ครับอืม เพราะว่ามอสมอยไม่ทำอะไรเลยมอสอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงนะครับอันนี้เรื่องจริงก็เลยชอบมอสไมล์ไงเพราะมอสไมล์ทำงานดีนะครับนะฮะก็ทำงานมานานนะครับอยู่ทนนะครับเหมือนจะทนอยู่ด้วยนะครับบางที โอเคโอเคโชคดีมอสไมล์ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนแล้วกันนะครับถ้าปิดเทอมก็กลับมาทำเนาะโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
พื้นที่ตรงนี้ยังต้อนรับมอสไมล์เสมอโอเค Say hi
เดี๋ยวกลับมาให้เฮียแอดหัวแดงให้
โอเคเจอกัน
ทวงแล้วนะเอาจริงๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
โอเคเออให้อยู่แล้วให้อยู่แล้วโอเค เจอกันนะตบมือให้มอสไมล์หน่อยแล้วฟัง นะครับก็มอสไมล์นะฮะสัตว์ไม้อย่างกับผัดไทยอยู่ เหมือนผัดกะเพราอยู่ เอาโอเควันนี้ โชคดี